สนุกกันไหมครับ วันนี้สนุกกันไหม แอบกลัวเหมือนกันนะผมกลัวเหมือนกันนะ กลัวแบบตอนแรกๆมาแบบกลัวจะทำงานปล่อยไง นะฮะ ก็ ใช่เหนื่อย อะไรนะ เดือนหน้าที่ไหน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ มันถูกจัดขึ้นมางานนี้มันถูกจัดขึ้นมาด้วยความคิดถึงแหละ เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว point หลัก main หลักของมันคือผมอยากมาเจอแฟนๆ ผมอยากมาเจอแฟนๆของผม ใช่แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับพอยิ่งอายุมากขึ้นเราไม่รู้ว่าเราจะได้ มันไม่ได้เจอกันทีเหมือนแต่ก่อนนะเราเลยพยายามที่จะ ทำให้ได้เจอกันทีๆเหมือนเดิม
แม็กก็ไม่ขาดนะเธอ
อะไรนะ
ไปแม็กเราก็ไม่
ไปแม็กยังไม่จบกับแม็กอีก ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่โปมากๆจริงๆแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยงานนี้จนออกมาสำเร็จครับขอบคุณ เพื่อนๆข้างหลัง ด้วย อยู่กันมานานนาน 10 ปีแล้วมั้ง ถึงปะ13 ปี อยู่กันมา13 ปีแล้วครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณรีพีทด้วยครับสำหรับสถานที่ฮะวันนี้ ตอนแรกนึกว่าจะเจอน้องลีน้ำทำงาน ก็เพลงสุดท้ายของวันนี้ครับ ไม่โอดไม่โอยไม่อูไม่อู แม่ขา
บอกแล้วให้เตรียมมาเยอะๆ
ต้องตอนแรกอะเอาจริงๆต้องขอบคุณตอนนะครับเพราะตอนแรกผมเตรียมมา5เพลง
น้อยไป
ตอนบอกน้อยไป ตอนบอกน้อยไปเยอะเลย ก็เลยออกมาเป็น9เพลงครับ
9 เพลงก็ยังน้อยไป
ก็ยังน้อยอยู่ดีเดี๋ยวไว้งานหน้าขอเพิ่มนะ
งานหน้า